สวัสดีตอนเช้าๆที่ Bahrain นะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะ สภาพอากาศก็เหมือนเดิมนะคะ ฝนตกนี่ค่ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตอนนี้ก็ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ สิบกว่าวันนะคะ แล้วก็เว้นระยะเวลา ก็เว้นมาประมาณสามวันไม่ตกนะคะ ทำให้เราดีใจมากเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมาตกอีกเหมือนเดิม ตอนนี้ปัญหาที่หนักที่สุดนะคะ ของเราก็คือเพลี้ยเนาะที่มากับฝนนะคะ ปัญหานี้นะคะ ก็จะเจอทุกทุกปีเลยนะคะ ถ้าเกิดฝนตกไม่หยุด ก็จะเจอนี่ค่ะปัญหา เพลี้ยมาเกาะตามใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบคะน้ากวางตุ้งฮ่องเต้ หรือผักกาดขาว ถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกเนี่ย จะเจอปัญหาเพลี้ย เพลี้ยอ่อนนะคะ หรือว่าเพลี้ยเขียวๆแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นช่วงที่มีลมนะคะ หลังจากเดือน เอ่อ มีนาเมษา ช่วงนี้จะมีลมแรงมากนะคะ จะเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยแป้งจะเยอะมากเลยนะคะ กำจัดจนเหนื่อยอะ่ะ แต่ว่าเพลี้ยแป้งเนี่ยยังกำจัดง่ายนะ เพราะตัวเขาโตนะคะ แล้วเขาก็ เขา เขาแบบว่ายังไงอะ เขาเดินได้ไม่ ไม่เร็วอะ แต่ แต่เพลี้ยตัวนี้นะคะ โอ้โห กำจัดยากค่ะ พอเราเอามือบี้แบบนี้นะคะ เขาก็เดินหนีนะคะ ตัวที่ไม่ตายอะเนาะ จริงๆก็มีวิธีการนะคะ ก็คือเราใช้น้ำยาฉีดพ่นเนาะ เราปลูกแบบปลอดสารนะคะ เราก็ใช้วิธีการฉีดพ่นแบบปลอดสาร แต่ว่า มันจะไม่ได้ทำนะคะ ก็คือไม่ค่อยมีเวลา มาฉีดพ่น ฝนมันตกไม่หยุดนะคะ ก็เลยฉีดพ่นไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราฉีดพ่นไปฝนตกแบบนี้นะ ยังไงก็ล้างน้ำยาทิ้งนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ ฉีดพ่นได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเนี่ยค่ะ บี้นะคะ คือมันเยอะมากอ่ะ นะ กล้องไม่โฟกัสเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะบี้แบบนี้เนาะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้น้ำยาฉีดพ่นไม่ได้ เราจะต้องใช้วิธีการบี้บี้หรือกำจัดนะคะ หลังจากบี้กำจัดเสร็จนะคะ ก็ใช้น้ำมาล้าง ล้างออกนะคะ ทำทุกวันยิ่งดีนะคะ ทำแบบนี้ทุกวันยิ่งดี ดูค่ะ เยอะมาก จริงๆเราปลูกแบบปลอดสารเราต้องหมั่นดูแลนะ อย่างแม่เจี๊ยบเนี่ยไม่สามารถมาดูแลได้ ก็เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ ฝนมันตกไม่หยุดเลย เราก็ออกมาไม่ได้เนาะ พอฝนตกไม่หยุดก็จะเจอปัญหาเหล่านี้นะคะ เพลี้ย อันนี้ก็บี้ไปแล้วเนาะ จริงๆเยอะมากนะคะ เห็นไหม อยู่ด้านใน มีแต่เพลี้ยหมดเลย นี่ค่ะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ นี่เห็นไหม กล้องไม่รู้เป็นไรนะ ไม่โฟกัสเลย กล้องไม่จะไม่โฟกัสนะคะ อืม นี่เนาะ จริงๆว่าจะรื้อทิ้งถอนทิ้งหมดเลย ไม่ทิ้งนะคะ เอาไปกินนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่เนาะ เดี๋ยวก็วางแผนปลูกใหม่นะคะ แต่จริงๆก็เสียดายนะ เพราะว่าเราปลูกครั้งเดียวเราก็ได้กินนาน เนี่ย ถอนไปเลยเนาะ ถอนเลยดีกว่า เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ แล้วนั่ง เรามานั่งแบบว่าบี้ก็ไม่ไหว เพราะว่าฝนมันตกด้วย ถอนไปเลย อันนี้เป็น เป็นต้น เป็นอะไรนะ แมงลักนะคะ แมงลักที่เรา เนี่ยค่ะ เราเอาดอกแห้งตรงนี้นะคะ เราเก็บเอาดอกแห้งตรงนี้ แล้วก็เอามาโรยเนาะ เนี่ย แล้วก็เกิดเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ อันนี้ผักขึ้นช่ายของเรา เดี๋ยวเรากำจัดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการปลูกใหม่เนาะ เพราะว่า ตอนนี้ถ้าเราเอาปล่อยเอาไว้นะคะ มันก็จะขยายพันธุ์แพร่ ไป สู่ต้นอื่นๆเนาะ แพร่กระจายนะคะ ผักขึ้นช่ายของเรา ขึ้นช่ายต้นนี้รอดต้นเดียวนอกนี้ก็คือรอดแต่ว่าไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าฝนตกไม่หยุดเลย ไม่มีโอกาสได้ฟื้นเนาะ ตัวนี้ก็คือเราบำรุงด้วยเปลือกกล้วยนะคะ ใช้เปลือกกล้วยบำรุง อุ้ย ขึ้นช่ายของเราก็มีนะ ก็มีเพลี้ยนะคะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่ามีน้อย อาจจะมีไม่เยอะเท่ากับ เอ่อ พวก ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง เนาะ โอ้ย ทำไงดีเนาะ มันเยอะเกินนะคะ เราก็ ไม่รู้จะกำจัดหมดหรือเปล่า นี่ค่ะ ปัญหาที่ต้องเจอเนาะ ช่วงหน้า หน้าฝนนะคะ ถ้าหมดฝนแล้วก็จะมีลมก็จะเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเพลี้ย เพลี้ยแป้ง แต่เพลี้ยแป้งเราว่ากำจัดง่ายกว่า จะว่ากำจัดง่ายกว่านะคะ นี่ เห็นไหมคะ เยอะเลยอ่ะ ต้องรีบกำจัดเนาะ อย่างพวกนี้ไม่มีประโยชน์ ก็เดี๋ยวจะถอนทิ้ง จะทิ้งนะคะ ตัวไหนที่ไม่แตกแขนงไม่อะไรหรอก แม่เจี๊ยบก็จะเอา รื้อทิ้งนะคะ ถอนทิ้ง เพราะว่ามันจะเป็นที่สะสมของพวกแมลง ตัวไหนไม่มีประโยชน์น่ะ ตัวไหนไม่โตไม่มีประโยชน์ เพราะว่าตอนนี้เราเพาะต้นกล้าเยอะมาก ดู วันก่อนก็พามาดูแล้วเนาะเพลี้ย แต่ว่ามันไม่รุ-มันไม่รุนแรง มันไม่เยอะขนาดนี้นะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะเยอะเกิน เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นบ้าง เดี๋ยวเรามาดูต้นคะน้าของเรา ให้ดูต้นคะน้า อุ้ยต้นคะน้า <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนี่ต้นคะน้าของเรา ดู ดู โอ้ เยอะมากเลยอะ ถ้าฝนไม่หยุดตกกำจัดก็มาอีก แต่ว่าเราต้องขยันหน่อยนะคะ ขยันออกมากำจัดบ่อยๆ แล้วก็ขยันออกมาดูบ่อยๆนะ มา เดี๋ยวแม่จะขอตัวกำจัดเพลี้ยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะ ก็พามาดูแล้วก็พามาทำการกำจัดเพลี้ยนะคะ โดยการใช้มือเนี่ยแหละ ตอนนี้นะคะ เราก็เจอปัญหาเพลี้ยเยอะมากเนาะ อย่างที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราก็เนี่ยค่ะ เก็บไปแล้วนะคะ เราจะหนีเพลี้ยเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนปลูก ไม่ค่อยได้นี่ค่ะ อันนี้ไปกินได้นะคะ เราไม่ทิ้งเราก็จะเอาไปทำเมนูอร่อยๆกินกัน นี่ ทั้งเพลี้ยทั้งศัตรูพืชนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาเก็บหนีเพลี้ยเนาะ แล้วก็จะมีพวกเอ่อ อันนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ หนอนนะคะ พวกหนอน หนอนจะมากินผักของเราเนาะ เราจะเหลือไว้แค่ไม่เยอะนะคะ มันจะได้ไม่เป็นที่สะสมของพวกแมลงอย่างผักคะน้าเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาอะไรมากำจัดเนาะ ยังไม่เก็บนะคะ จะเก็บแค่ผักกาดขาว อืม ผักกาดขาวของเรากำลังจะเริ่มห่อนะ ไม่ห่อสักทีนะคะ เพราะว่าอากาศมันไม่ มันไม่เย็นอะ อากาศที่ Bahrain มัน มันไม่มีหนาวเนาะ หนาวแค่ไม่กี่วัน ตอนแรกอะบ่นว่าอยากให้ฝนตกนะคะ อยากให้ฝนตกมากๆ เพราะว่าปีนี้ยังไม่เห็นมีฝนตกเลยสักเม็ดเนาะ แล้วพอหลังจากฝนตกมาก็คือตกไม่หยุดเลยนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะ ตอนนี้จะเข้าสิบวันแล้วนะคะ หยุดไปประมาณสามวันเอง ถอนไปเลยเนาะ นี่ค่ะ จริงๆ จริงๆเราถอนไปก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็เด็ดใบไปกินเยอะแล้วนะคะ แล้วพวกกระถางพวกนี้เราก็จะต้องเอาออกมานะคะ เนี่ยโล่งเลยนะคะ หนีเพลี้ย เก็บผักหนีเพลี้ยนะคะ พวกนี้เดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่เนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ยังปลูกอะไรไม่ได้เลย อย่างพวกนี้ก็ อ่า อย่างพวกนี้ก็หมดอายุแล้วนะคะ ก็คือเรากินนานมากเลย อืม เขาหมดอายุนะคะ เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก เราก็จะเก็บออกไป เนี่ยค่ะ ก็ต้องมาดูแลแบบนี้เนาะ ตอนแรกอ่ะ จริงๆเราก็ชอบดูแลผักนะ แต่ว่ามาตอนช่วงที่ฝนตกมันก็ลงมาดูแลไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนมันตก ฝนตกหนักมาก นี่ เด็ดไปให้เหลือน้อยที่สุด ตกใจ เมื่อกี้เนี่ย มันมีหนู หนูอยู่ตรงนี้ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ หนู ต้องเป็นเจ้าหนูนี่แหละมาแอบกินผักของเรา นี่ เดี๋ยวเราจะย้ายออกนะคะ ตกใจหนูเมื่อกี้ ย้ายออกก่อน ย้ายกระถางออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจัดทำใหม่เนาะ กระถางพวกนี้ปลูกผักดีมาก ไม่ต้องซื้อนะคะ นี่ พวกที่ไม่มีประโยชน์ก็เอาออกมานะคะ พวกนี้ก็หมดอายุการใช้งาน มานั่งดูอะไร
Huh?
มานั่งเฝ้าอะไร โอ้
You tell us you
สามีมานั่งเฝ้า
Mama, she can tell but she will cut.
No problem she won't cut no problem up to she เนี่ยเก็บทิ้งไปเลยเนาะ พวกนี้เป็นพวก เอ่อ พวกนี้นะคะ
لا ما في.
มันเป็นที่สะสมของพวกแมลง ตัดทิ้งไป นี่นะคะ เอาไปทำปุ๋ยหมัก จะค่อยๆรื้อออกทีละนิดทีละหน่อย อันนี้มะเขือของเรากำลังงาม มะเขือเปราะหรืออันนี้ผักปัง หรือมะเขือยาวไม่แน่ใจ เมื่อปีนี้ยังไม่เห็นมะเขือยาวเลยสักลูกนะคะ เห็นแต่มะเขือเปราะกับมะเขือลาย แต่มะเขือยาวเนี่ยไม่รู้ว่าต้นไหนยังไม่ติดลูกเลยสักต้นนะคะ เนี่ยเก็บออกไป มันเป็นที่สะสมของพวกแมลงต่างๆ หนูก็มาด้วย เมื่อก่อนไม่มีนะหนู มานั่งเฝ้าทำไมไม่รู้ ไม่ได้มาช่วยนะ แต่ว่ามานั่งเฝ้า โอ้ ดูต้นกล้าเล็กๆนะเนี่ย ผักอย่างอื่นก็ช่างมัน แต่ผักคะน้าเนี่ยไม่อยากให้ ไม่อยากให้ นี่เลยอะ ผักคะน้าของเรา คือผักคะน้าเนี่ย สำหรับแม่เจี๊ยบเนี่ยปลูกยากมากเลยนะ อันนี้เด็ดไปนะคะ
Miss Mary, I want to take video.
โอเค อันนี้จะไปทำปุ๋ยหมัก แล้วก็พวกดินพวกนี้ก็จะเอาไปเก็บไว้ใช้นะคะ เก็บไม้ออกก่อน อืม อันนี้เก็บเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เอาไปโรยๆตามกระถาง เนี่ยโรยไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเพาะอะไรให้มันยุ่งยาก เก็บมาแล้วก็โรยๆตามกระถางต้นไม้ แมงวันมาบังหน้าจอ มันหมดอายุนะคะ มันหมดอายุคือมัน มันเป็นต้นที่เราปักชำ เนี่ย เขาก็ เขาก็มีดอกให้เราเก็บเมล็ดเยอะมาก แม่เจี๊ยบก็ได้เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้เยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เขาก็หมดอายุการใช้งานนะคะ หมดอายุไขเนาะ เหมือนคนนี่แหละ <laughs> คนก็เหมือนกันหมดอายุไข นี่ก็หมดอายุไขนะคะ เก็บกินเยอะมาก เก็บกินบ่อยมาก พอหมดอายุไขเราก็เนี่ยค่ะ รื้อทิ้ง รื้อออกนะคะ อันนี้ขึ้นช่าย เดี๋ยวเราเอากวางตุ้งออกนะคะ ให้เหลือแต่ขึ้นช่าย เอ๊ะ มีโหระพาด้วยเนี่ย อันนี้มีต้นโหระพาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแค่ กวางตุ้งทิ้งนะคะ จะเก็บโหระพาแล้วก็ขึ้นช่ายเอาไว้เนาะ แต่มันน่าจะมีผลกระทบนะเนี่ย ถอนขึ้นมาด้วยกัน เดี๋ยวค่อยเอาลงปลูกใหม่นะคะ เนี่ย เป็นโหระพา โหระพาไทย ถ้าอยู่ฝั่งนี้จะเป็นโหระพา โหระพาไทยหมดเลย แม่เจี๊ยบจะปลูกแค่โหระพาไทยนะคะ นี่ให้เหลือแค่นี้ก็พอ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ นี่ค่ะ ขึ้นช่ายโหระพา โอ้แมลงวันเยอะ นะคะ วันนี้เราก็มารื้อออกนะคะ
So I got talk to me about
ฝั่งนี้ไม่รื้อนะ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยกำจัดเอานะคะ เสียดายผักคะน้ามาก อันนี้เราเก็บไปวันก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ผักกาดขาวของเรา อันนี้ไม่รื้อนะคะ ไม่รื้อ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะเพีย แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าฝั่งนู้น ก็เดี๋ยวเราค่อยมากำจัดเอานะคะ ให้มันเราจะเหลือเอาไว้กินบ้างเนาะ เก็บไปหมดก็ไม่ไหวนะคะ เก็บไปหมดก็จะไม่ได้กินเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปปลูกใหม่ก็จะนี่อีกนะคะ ก็จะช้าใช้เวลานาน เพราะว่าตอนนี้คือหน้าหนาวมันหมดแล้วนะ จะเข้าหน้าร้อนแล้ว อ้าว กล้องมีแมลงวัน โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไป รื้อ พวกนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาด แล้วก็กำจัดเพลี้ยเนาะ ทำความสะอาดพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ